สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการดูหนัง ผ่านกล่อง PSI ซึ่งเป็น กล่องที่สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สามารถ ดู YouTube ดูหนัง แล้วก็ดูช่องทีวี ผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ซึ่งบางท่าน อาจจะดูหนังผ่านมือถือ ซึ่งต้องเพ่งทำให้เมื่อยล้าสายตานะครับ ซึ่งกล่องนี้ก็ มีแอปที่สามารถ นำภาพจากมือถือหรือหนัง ให้ขึ้นฉายที่หน้าจอได้นะ โดยใช้แอป S สาม Hybrid นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแอป S สาม Hybrid นะครับของ PSI นะครับ ก็ได้ติดตั้งไปแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่จะ ทำการเปิด ดูหนัง วิดีโอผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ แนะนำวิธีการเชื่อมต่อ ตัว กล่องกับ Wi-Fi บ้านนะครับ ซึ่ง ทางผมก็ได้ทำการ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่ม ลองเปิด ตัวกล่อง ขึ้นมานะครับ มีโฆษณานิดนึงนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็ ตรง ข้างหน้าของกล่องก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวจะดูว่า กล่องได้ เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านไปหรือยังนะครับ ก็กดเลื่อนเข้าไปที่ ตั้งค่า Network นะครับ กดเข้าไปดูนะครับก็ ขึ้นคำว่าตั้งค่า Network นะครับไปที่ Wi-Fi นะแล้วก็กดเข้าไป ก็จะมี ชื่อ ตัว Wi-Fi นะครับก็ ให้กดเข้าไปนะกดโอเคที่รีโมท กล่องนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ กดเชื่อมต่อไปแล้วนะ โดยกด ตัวสีแดง ขึ้นคำว่าเชื่อมต่อนะครับ แสดงว่ากล่อง เข้าไป เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็เมื่อเราจะดูหนังนะครับ ก็ให้กดไปที่ ปุ่ม YouTube นะครับ ปุ่มสีแดงนะครับ กดเข้าไป ก็จะขึ้นคำว่า YouTube นะครับ เมื่อเราจะดูหนังนะครับ ก็ กดเข้าไปที่แอป S สาม Hybrid นะครับ เข้าไปทำ ที่ตรง วิดีโอนะครับ ก็จะมีให้เลือก เปิดดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ มีให้เลือก หลากหลายนะครับ มีมาแรงบันเทิงตลกแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับ เดี๋ยวเราก็กด ลองเข้าไปดูที่มาแรงนะครับ ก็มีหนังให้เลือกนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปที่ หนังเรื่องนี้นะครับ สงครามเลือดแม่น้ำ ที่ทีวีก็จะขึ้นคำว่าโหลดนะครับ ก็จะให้ดู หน้าจอนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนที่มือถือนะครับก็ มีปุ่ม ควบคุม การเล่นวิดีโอนะครับ ให้กดไปดูนะครับ ปุ่มลูกศรนี้ก็จะเป็น สำหรับ เลื่อนไปข้างหน้านะครับ ถ้าเราต้องการ เลื่อน ดู ปรับเวลาให้เร็วขึ้นนะครับ ก็เลื่อนเวลา นะครับ ก็ เวลาก็จะปรับไปข้างหน้านะครับ ตัวภาพวิดีโอนะครับก็ ค่อนข้างชัดนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับเสียงนะครับ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงครับ ครับ ก็ลูกเล่นของ อันนี้นะครับก็ สามารถกด เล่นได้นะครับ ส่วนเราจะเปลี่ยนหนังก็ เลื่อนกดดูได้นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้ก็ ดีข้อดีนะครับก็คือ เราสามารถเปิดหนังค้างไว้นะครับแล้วก็ย่อ แล้วก็เปิดดูอย่างอื่นได้นะครับ ตัวหนังก็ เล่นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเข้าไปปิดนะครับ ก็ ถือว่า เป็นความสะดวกของ กล่อง PSI รุ่น S สาม นะครับ ก็ ท่านใดที่ สนใจที่อยากจะดูคลิปต่อไปนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ